สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการทำพื้นหลัง Facebook พื้นหลัง Facebook นะครับ ก็ถ้าทำได้แล้วก็จะกลายเป็นแบบนี้นะครับ เห็นว่ามีภาพด้านหลังมาจากปกติเป็นสีขาวๆว่างๆนะครับ วิธีทำก็ไม่ยากมากครับ ขั้นแรกครับต้องใช้ Google Chrome นะครับ แต่อาจจะใช้ Explorer ก็ได้ยังไม่รู้แต่ผมใช้คือใช้ Chrome นะครับ เข้าไปที่ Chrome Web Store นะครับ Chrome เข้าไปแล้วจะเจอหน้าเว็บแบบนี้นะครับ แบบนี้เลย ให้ search คำว่า Facebook Background นะครับ search มาแล้วให้หารูปตัวนี้ครับ ตัวนี้ Facebook Background Changer แล้วก็ Add to Chrome นะครับ กดตรงนี้ Add to Chrome เมื่อเรากดเสร็จแล้วนะครับ สมมุติว่าเรากดไปแล้ว ก็กลับมาที่ Facebook หน้าเดิม มันก็ยังไม่มีอะไรหรอกครับ แต่ว่าสมมุติว่าเราอยากได้ภาพนี้ อยากได้ภาพนี้เป็นพื้นหลัง Facebook แบบเมื่อกี้ ก็ให้คลิกขวาที่รูป จะมีคำว่า Set as Facebook Background อยู่ กดไปเลย สักพักหนึ่งจะมีแท็บเว็บขึ้นมาใหม่ เป็นแบบนี้นะครับ นี่ก็สามารถอัปโหลดรูปจากไฟล์ในเครื่องเราก็ได้ ตรงนี้สีตรงนี้ Facebook Bar Color เป็นสีของแถบที่จะอยู่บนด้านบน แบบนี้ แบบนี้เลย แบบนี้ เป็นแบบนี้ สีฟ้านี้เราจะให้เป็นสีอะไรก็ได้ครับ สีเขียวก็ได้ สีเขียว ก็เป็นสีเขียว สีแดง แดงมาวะ ก็เป็นสีแดงครับ ส่วน Facebook Page of Opacity นี่ก็คือความชัดของข่าวของเรานะครับ ของโพสต์ ว่าจะให้ชัดประมาณไหน สมมติเราตั้ง 100% รอสักพักหนึ่ง ก็จะเห็นว่าโพสต์ของเราเนี่ยจะเป็นสีขาวแบบชัดนะครับ เห็นได้ชัดเลย แต่ว่าก็จะไม่สามารถเห็นพื้นหลังได้อย่าง 100% นะครับ หรือจะตั้งประมาณสัก 30% จะเห็นว่าโพสต์ของเรานะมันเริ่มแบบจางไปนะครับทำให้เราสามารถเห็นพื้นหลังได้ส่วนหนึ่ง ก็แล้วแต่ความถนัดของแต่ละบุคคลนะครับ ส่วนใหญ่ผมตั้ง 50% Background Display ก็จะเป็น คล้ายๆกับ รูปแบบของพื้นหลังจะเอาเป็นแบบหลายๆภาพต่อกัน คือท้าย แบบนี้ ก็ได้หรือจะเป็นแบบ อะไรเนี่ย stretch เป็นภาพเดียวจบเลยแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ ครับ วิธีเปลี่ยนก็ไม่ได้ยากมากนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่มารับชมคลิปนะครับ มีสวัสดีครับ